ไม่อยากรัก
ซิปเล็
ชิป ชิป ตาต้าอ๋อ introducing data เหรอสวย
หล่อนะ
อุ้ย
เฮ้ย
ลักพาตัวเหรอ
โดนจับ
แหลบเหรอ
ไม่กินอ่ะ ไม่กิน ลักพาตัวมาเหรอ
รักเขาเลยลักพาตัวเขาหรืออะไร
หรือลักพาตัวคนที่เขาไม่รักเรา
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
เป็นเอ้ย
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
ใครเปลี่ยนชุดให้อ่ะ
ไปเหรอลูก
เออ
ถูกใจละ อย่าตีกันเลย
เฮ้ย
ถูกใจละ
เร็วมาก
ลักพาตัวเหรอ แต่เขาไม่มัดปากนะ
เอ้ย
ฮะ
เขารักเขารักเขา
อ่า
เขารักเหรอ
เลยเอามามานี่ไง
หรือเปรียบเทียบความ
อ้าว
เว้ย
เอ้า
เปรียบเทียบความรักกับความรักพาตัวหรือเปล่า รักที่ toxic
เออ อะไร
อืม
อะไรวะ
หรือพี่น้องกันเหรอ
อ่า
ฮะ
ไม่พี่น้องไม่ใช่
ไอ้ตลกเพลิน
โอ้
อุ้ยหน้าตาน่ารักจัง
ตายแล้ว
เออ
อะไร
เป็นไรกันค่อยเดี๋ยวค่อยๆดู เอ้า
เอ้า
อ๋อช่วยช่วย
feel หนีซอมบี้มาก
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เออเหมือนหนีซอมบี้จริง
เฮ้ยใช่วะ
เอ้า
เออ
ไปช่วยนะ
ผมโดนซอมบี้กัดแล้ว
นั่น
อ๋อก็เลยมัดไว้
อุ้ย
แล้วที่จะหันมาตีเพราะคิดว่าเขาเป็นแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
แรง
ต้องรอดูเขากลายเป็นซอมบี้อ่ะ
เชี่ยแรงอ่ะ
แล้วตัดขาได้ไหมอะเผื่อมันจะไม่วิ่งอะ
เออ
โหไม่ทันแล้ว
เออ
ทันแล้ว
มั้ง
ผมไม่ได้งู
อุ้ยยอมปล่อยให้เธอกัด
ปล่อยเหรอ
แล้วเป็นซอมบี้ไปด้วยกันเหรอ
อุ้ยตาเริ่มเปลี่ยนปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยหน้าตาน่ารักดีอะ
อ๋อตอนแรก
อ๋อตอนแรก
ฉันไม่อยากไปรักใครอีก
โอ้โหตาน่ารักนะแล้วซอมบี้มากัดเขาทำไมวะ
แบบฉากสวยจัง
จริง อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ยัง
ยังยัง
เฮ้ย
ชอบอ่
เฮ้ย
เฮ้ย
ะ
เฮ้ย
ก็ใช่ไงหนู
เขาเขาจะตายหรือเขาจะกลายเป็นซอมบี้
ซอมบี้สิ
ก็เป็นซอมบี้ดิ
ไม่อยาก
อุ๊ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋ออุ้ยเปลี่ยนตาเปลี่ยน
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยไม่เห็นภาพนี้
กัดแล้วเป็นซอมบี้ไปเลยรักกัน
โอ้ย
ก็นี่ยังบอกว่าไม่อยากรักใครใหม่เลย
อุ้ยตาขาว
น้องตาขาวแล้ว
แล้วแล้วโดน
จูจริงเหรอ
โดนกัดปากปะ
จูจริงไหม
อุ้ยกัด
อุ้ยกัดคอเลยค่ะ
ก็ยอมโดนกัดอ่ะเนาะ
ไม่มีแบบ
ก็คือรักเขาอะ
ภาพไม่สวยภาพ
หรือเขาตุยวะ เขากระดุกกระดิกอยู่ไหม
หรือต้องรอเปลี่ยน
นี่ว่าเปลี่ยน
แต่เสียงนั้นนนให้นะ
อืม
อุ้ยร้องไห้
อุ้ย
อ่ะ
นั่นแหละ กัดคอ ยอมโดนกัดคอ
ตามเนื้อเพลงอ่ะไม่อยากรักใครใหม่แล้วอ่ะ
ก็เลยให้เธอกัด
ก็เลยเป็นไปด้วยกันเออ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไหนมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
โอ้ย
เออ นึกว่าจะมี dialogue
เออ
สักนิดสักหนึ่ง
น่ารัก
แต่สะสะพายเป้น่ารักอะ
เออ
น่ารักจริงนะ
ตาตา
ชอบเนื้อเรื่องมากเลยอะ
จริงแล้วเรื่อง
ไม่ต้อง
อะไร
อ่ะ
พูดอะไรกันเลยแค่มองตากัน
อย่างเงี้ย
แต่เรื่องมัน
เอ
เฉยๆ
เศร้านะ
เออ
อ
เศร้าอ่ะ
ไม่อยากรักอ่ะ
โดนกัด
ดีดีดี
ไม่อยากรักใครอีก รักซอมบี้แล้วกัน
เอ้ย
ไม่ไม่ได้รักซอมบี้เป็นซอมบี้ไปด้วยกัน
อ่
เออใช่ใช่ใช่
เ
า
ใช
อ
อืม
่